รถแห่
ไหนวะ โอ้โห
<laughs>
หืม กดอะไรปลดล็อกเหรอ่ะ อ๋อเนี่ย แล้วเต้นเต้นไงนะกดเต้นยังไง
กดข้างๆเลยซ้ายซ้าย
ปลดล็อกเนี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เด้งดีจัง
เฮ้ยมาวะ
เรื่องขำอีกแล้วเจ็ด
มาวะ
อืม
กูจะ
โอ้
แล้วมันเลื่อนไปไงอ่ะ
ล็อกขวาล็อกล็อก
อ๋อ
แล้วดูพระ ผมรู้ว่าอะไรแล้วดูพระอันนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
คาปิบาร่าอะไรเนี่ย คาปิบาร่าอะไรวะ สรุปใครบวช
สุดคือว่า ไอ้เหี้ย
นี่คาปิบาร่าเอวหวาน
เดี๋ยวนี่ เลยอะเขาปีมาล่าเลยวะ
เนี่ยข้างๆเขาเนี่ย
อ๋อ อะไรแล้ว
<laughs>
โอ้โห
คาปิบาร่าเอวหวานดูดูหน้าขบวนอะ
สิขา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาแบบสิขาเลย
พระมาอะไรเนี่ย
เดี๋ยวหาได้หาได้เด็ดก่อน
สรุปใครบวช
เอาก็เรื่องไง
เห็นไหม
เชี่ย
โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวท่านี้ท่านี้ท่านี้ อะไรวะตาลปัดตาลปัดเด้อ เอ้ย
น้องอ้วนมา
เลี้ยวละ เฮ้ยต้องถือตาลปัด เฮ้ยอย่าพาอย่าพาน้องมาอย่าน้องใจแตก เอาวะ เฮ้ยชอบท่าเต้นว่ะท่าเต้นมันให้ฟรีเลย
เออ แบบ แบบโคตรกวน <laughs> ดูป่ะดูมาด้วยเลย
เซิง
เหี้ย
ไม่ต้องเอวหวาน
เหี้ย
เฮ้ยเอวหวาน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 
เหี้ย เหี้ย
เยอะเยอะเยอะ
เหี้ย
นี่นี่นี่เอวหวาน
เออเออ เหี้ย
พระเขาเป็นอะไรเนี่ย แอ่นไหม ข้างหน้าเนี่ย
ไปเด้อไปเด้อขออนุญาตนะวันนี้วันนี้ขออนุญาตนะครับ
เหี้ย
โอ้ยชอบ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  เอวหวาน
ชอบจัด เอากดไป
โอ้โหภาพพี่ครับ ไปแล้วนะ
เอาพี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ก่อน
เออ เออ
พระพระครับพระครับเก็บอาการหน่อยครับ
ไปบวชมาสรุปไปบวช
หายใจเข้าลึก ๆ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่าอะไรวะ What me ไม่ชอบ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 
โอ้ยนะ
อันนี้ดีหมุนช้าหมุนช้า โอ้
แม่งสนุกไปบวช มาทำงาน
ไอชอบชอบเอวหวานเนาะ
นี่มันนาคนี่ นาคอยู่นี่ พระ พระเต้นแทน
พี่เอวหักหรือเปล่า เอวพี่หวานครับ อี โอ้ องค์นี้ครับจัด ของที่
ใช่ครับ
โอ้โห ชอบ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 
ชอบชอบ
ท่าคนเมาท่าคนเมา ติ๊กต็อกเอ้ยถ้า ติ๊กต็อก ก็มีว่ะ ไอดิอะ ไอไอดิก็มี
แป๊บนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ข้างในมีข้างในมีใส่จีวรด้วยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาจีวรก่อน
มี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 อยู่อยู่หน้าเลยอยู่หน้าวัดเลยหน้าวัดหน้าวัดหน้าวัด
หน้าวัดหน้าวัดใช่ไหมโอเค
เออหน้าวัดหน้าวัด
ไปไปหน้าวัดแป๊บหนึ่ง จีวรนะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ดีกว่า โอเค กำลังไปแล้วจ้า อย่าเต้นเบา จอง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  หน้าขบวน โอ้ยชอบชอบ ชอบว่ะ
ถึงแล้ววะ
เจอโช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 
เออ
โอ้โอ้โอ้
เออ
ชอบชอบถ้าเต้นเอวหวานนี่ชอบชอบชอบมาก กี่นาทีแล้ววะ
ไม่รู้
อัดกี่นาทีแล้วไอ้รวน เก้านาทีแล้ว โชโช โอ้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 
เออ แล้วสีขาวเลยกูตี
เพียว
เหี้ย เออ จี เออ
หลวงพี่เอวหวานจังนะ
เออ เหี้ย โอ้ยตายตายตาย
หนักเอวก็หวานไม่ไม่แพ้หลวงพี่เลย
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย
โอ้
หนักอยู่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวสตีฟสตีฟสตีฟ
ตึงตึง
มันต้องเด้งขนาดนั้นเลยเหรอ
มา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 
โดนรัว โดนรัวเลย
โอ้ยหลังหัก เฮ้ยดีดีเอวหวานเอวหวานเอวหวาน วายถึงกับวาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลวงพ่อก็มาหลวงพ่อก็มา
หลงโอ้ยเหี้ยโดนแบนไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย
หลง หลวงพ่อพันจัด ติดติด เฮ้ยถ้าถ้าเต้นเอวหวานอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย โคตรเกรียนนะ
ถ้าเต้นเอวหวาน ไม่อายไม่อาย